อยากบอกเธอว่าฉันซึ้งใจ ที่มีเธอมายืนข้างกายค้ำตัวฉัน
ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตรา QP สะอาดใส
แต่ยิ่งรักเธอฉันก็ยิ่งไหวหวั่น
มั่นใจ กะทิชาวเกาะ สุขใจสุขได้ที่บ้านเรา
เพราะฉัน ไม่ดี
หนาว มันหนาว โอ้ กระต่าย กระต่าย กระต่ายกระต่ายใจร้าย กระต่ายใจดำ กระต่าย
กระต่ายขอโทษที่ไม่ได้ดูแลคุณน่ะ
ผมเสียใจ ผมเสียใจ ที่คุณไม่เคยรักผมเลย อย่างนั้น คุณปล่อยให้ผมตายดีกว่านะกระต่าย
เอานะไม่เป็นไรหรอกคุณนี่กระต่ายอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ตาย น้ำ น้ำ
น้ำเหรอน้ำแป๊บนึงนะ
ผมหิวน้ำ
น้ำ
ตายผมหิวน้ำ
ลุงผู้ใหญ่จ๊ะ
ฮะ
นี่ลุงผู้ใหญ่ทำยังไงอะพี่ตะวันถึงได้ตัวร้อนขนาดเนี้ย
<laughs> ว่านเพลิงไพร ใครที่กินว่านเพลิงไพรเข้าไปนี่นะตัวมันจะร้อนไปหมดเลย เพราะว่าร่างกายมันจะเผาผลาญ แม่ ไอ้ไม้หรือเองจะเอาไปสักครึ่งหนึ่งไหมล่ะเพราะว่าครึ่งหนึ่งอะผสมให้ตะวันมันกินไปละเหลือครึ่งหนึ่งเอาปะ
ดีครับดีครับ
เออ
พ่อ คงไม่ได้หรอก
ทำไมอะ
แจ้ลืมไว้ในห้องพี่ตะวัน
เฮ้ย สวยแล้วไอ้แจ้
ขอน้ำผมหน่อยกระต่าย น้ำ น้ำ น้ำกระต่ายน้ำน้ำกระต่าย
นี่ ที่คุณป่วยเนี่ยเพราะว่า ทานไอ้ว่านซองนี้มากเกินไปหรือเปล่า
โอ้ใช่ เฮ้ย กระต่าย
นี่โกหกจนติดเป็นนิสัยแล้วนะ ต้องกินเหล้า
กระต่ายเดี๋ยวก่อนกระต่ายรอผมด้วยกระต่าย
เฮ้ย เปิดนะข้างนอกอ่ะเปิด
โอ้โอ้ยคอยยังชั่ว แหมนี่ ดีนะว่ามีแผนสองอ่ะ โอ้โหเอ้ยถ้าไม่มีแผนนี้เลยแย่แน่ๆ ไอ้ตะวันเอ้ยนี่ทางงานนี้นะไม่สำเร็จนะ พ่อหาทางช่วยไม่ได้แล้ว
กระต่าย กระต่าย
อะไร
ถามจริงเหรอคุณไม่เคยรักผมเลยอะ
ไม่
จริงอะ
จริง
จริงอะ
เออจริง
จริงอะ
เออจริงนะปล่อยได้ไหมเล่า
เอ๊ะคุยไม่รู้เรื่องแบบนี้เนี่ยสงสัยต้องคุยกันยาวเลย <laughs> เอางี้ปิดไฟคุยดีกว่า
ทำไมต้องปิดไฟด้วยเรา
ลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่อ
นี่ ไม่ต้องอายหรอกนะ กลิ่นปากตอนเช้าเนี่ยก็มีกันทุกคนแหละ
บ้าเอ้ย
โห ล้อเล่น พี่จ๋า พี่อย่าทิ้งน้องนะ เพราะตอนนี้ น้องตกเป็นของพี่แล้ว
เอาล่ะ อ่ะพี่ดูแลน้องก็ได้ เอาหน่านะอย่าเสียใจพี่ดูแลน้องเอง
ขอบคุณนะครับพี่จ๋า
เยอะไปแล้ว เล่นอยู่นั่นแหละ
โถเอ้ยเขาล้อเล่นขำๆไง อ่ะเลิกเล่นก็ได้ นี่กระต่าย ผมอยากจะบอกว่า ตอนนี้ ผมเป็นคนทุ่งดินดำทั้งตัวและหัวใจแล้วนะ ถ้าคุณจะให้โอกาสผมได้ทำประโยชน์ให้กับที่นี่บ้างไหม
คุณแน่ใจเหรอคุณจะเปลี่ยนตัวเองได้อะ
ถึงคุณไม่เชื่อในตัวผมนะ คุณก็ต้องเชื่อในตัวเองบ้างเนี่ย
คุณมาเกี่ยวอะไรกับฉันเล่า
เอ้าทำไมจะไม่เกี่ยวเล่า ก็ความรักของคุณเนี่ย ทำให้คนที่ไม่ได้เรื่องอย่างผม อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะเป็นคนดีกับคนอื่นเขาบ้าง คุณยังไม่จำเป็นจะต้องเชื่อผมในตอนนี้ก็ได้นะ ปล่อยให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกัน แต่ตอนนี้เนี่ย ผมอยากจะกอดคุณให้ชื่นใจ นะ น่านะ
ไม่เอา
หน่อยนึงนะ นี่ไม่ให้ผมกอดแล้วผมจะมีกำลังใจไปทำความดีได้ยังไงกันเล่า นะอย่าใจร้ายสิจ้าเมียจ๋า
ไม่เอา
นิดนึงนะ นะ นะ นะ
โอ้ย
นิดเดียวเอง
ก็ไหนบอกว่าจะกอดอย่างเดียวไงเล่า
เอ้ากอดอย่างเดียวจะได้ยังไงเล่ามันก็ไม่ครบสูตรเลยดิ
สาธุลูกขอกราบขอบพระคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ทำให้ลูกช้างได้หลานด้วยเธอสาธุ
ลูกช้าง ใครล่ะพ่อ
ก็ลูกช้างก็กูเนี่ยลูกช้าง
อ้าวนี่พ่อไม่ใช่ลูกคนแต่เป็นลูกช้างเหรอ
ใช่ แล้วไม่ใช่ช้างธรรมดาด้วยเป็นช้างกระทืบเองลองไหม
มีแต่ช้างกระทืบลง
มันก็จะกระทืบเองนี่แหละจะเอาไหมล่ะ
ล้อเล่นพ่อ
แหมใครเป็นลูกช้างนะไปป่านี้ลูกช้างมันมีงวงไง
พ่อทำไร ทำไร
กำลังไหว้ขอบคุณท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ทำให้พ่อเนี่ย มีหลาน
พ่อ เร็วไปเปล่า
ไม่เร็วหรอกกำลังจะมีหลานเร็วๆนี้แหละ
คุณพ่อตาครับคือว่าผมต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าเชื้อผมไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ
แล้วจะมาเขินกันทำไมเนี่ยเขินทำไมฮะไม่เกี่ยวอะไรกับเองสองคนนะ
อ้าวก็คุณพ่อตากำลังไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอบคุณที่มีหลานไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
หนูยังไม่ได้ท้องนี่นะ
อ้าว ก็ไม่เกี่ยวกับเองสองคนสักหน่อยที่พูดถึงนี่คือพูดถึงแสนดีแสนดีมันท้อง
อ้าว แสนดีเหรอครับ
นี่ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ของเองสองคนเนี่ยพ่อก็เตรียมไว้ให้ละนี่ เสี่ยวอ่ะ
ไล่เลี้ยวไล่เลี้ยว
โอ้ เฮ้ย ไข่ลวกชุดใหญ่เลยครับพ่อตารู้ใจนะครับขอบพระคุณมากเลยฮะ
โอ้ยนี่ไม่ใช่ของเองสักหน่อย นี่ กระต่ายเอ้ย นี่พ่อรู้นะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันอาจจะแบบเพลียไปหน่อยฮะนี่โดบหน่อยอ่ะเอ้ยเอาสักหน่อยโดบ
พ่อ
แหม
แล้วพ่อตารู้ได้ไงครับ
ถึง
เลยนะฮะ
เดินค่อยๆนะครับระวัง คุณลูซี่ครับไอ้ที่ดินที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับไอ้นั่นมันก็คือที่ดินที่
ที่ดินที่คุณไปโกงมาใช่ไหมคะ
<laughs> ยิงมุกกระจายเลยสงสัยอยู่ใกล้โทนี่อารมณ์เลยดี
มิสเตอร์จอห์นครับ เมื่อไหร่จะนัดชาวต่างชาติมาคุยธุรกิจกับเสี่ยโทนี่อีกแล้วครับ
ก็คงต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราพลาดเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่
มิสเตอร์จอห์น ไม่เป็นไรโทนี่รอได้โถเรื่องแค่นี้สบายมากแค่นี้นี่โทนี่ก็รวยจนใครถามอะไรแล้วก็ตอบไม่ได้แล้ว
อะไรครับเสี่ย รวยจนถามอะไรแล้วตอบไม่ได้อะ
ก็รวยไม่รู้เรื่องไง
ขอโทษนะคะ ขอตัวไปอ้วกก่อนค่ะ
สงสัยคงจะเหม็นขี้ควาย
เหม็นขี้หน้าเสี่ยแหละ
ฉันรู้แล้วแต่ฉันไม่พูดมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
คุณลูซี่คุณลูซี่
เอ้าเสี่ยโทนี่เสี่ยโทนี่รอผมด้วยสิครับ
เมื่อวานนี้มิสเตอร์การ์ดี้เพิ่งจะโทรมาเร่งให้เราช่วยหาที่ดินให้ไม่ใช่เหรอพี่
ฉันเปลี่ยนแผนแล้ว เรื่องอะไรเราจะให้มันขายที่ดินแล้วก็เราก็ไปขอส่วนแบ่งจากมันเหมือนผีขอส่วนบุญนะ สู้เราเอาที่ของมันไปขายเองไม่ดีกว่าเหรอ